เวทีเพลงเอกอันทรงเกียรติต้องการนักร้องที่มีเสน่ห์และถ่ายทอดเพลงเอกออกมาได้อย่างไพเราะและลงตัวไปเอาใจช่วยพวกเขากันครับ คนต่อไปไม่ธรรมดาครับเป็นหนุ่มจาก จังหวัดสิงห์บุรีดีกรีระดับพระเอกอ้าวจะเป็นใครไปพบเขาเลยครับคุณขวดวรพงศ์ครับเชิญ โอ้โห แหม่เชื่อแล้วว่าดีกรีระดับพระเอกจริงๆสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวน้องขวดครับแนะนำตัวเองเลยครับเชิญ
สวัสดีครับ
ขวดวรพงษ์เดชานุวัฒน์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ36ปีครับ
ไม่จริง
ดูไม่น่าถึงนะเอาจริงๆยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องขวดครับทำไมถึงเลือกมารายการเพลงเอก
ก็ด้วยอาชีพของขวดด้วยครับก็คือแบบว่า ต้องร้องต้องรำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
อาชีพอะไรครับ
แสดงลิเกครับ
จริงเหรอ โอ้โห
นี่น่าล่ะถึงเป็นระดับพระเอก
อย่างนี้ก็ต้องมาสักหน่อยสิ
สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึง
จะขอร้องกรอนเกริ่นกล่าว
โอ้ย
ถึงพี่ รัดเกล้าคนเก่ง
พี่เหรอคะ ว้าว
ถ้าหากขวดจีบก็คงจะเจ๋ง เพราะมีคนเก่งอยู่ไกล ถ้าให้ผมผ่านนะพี่ ขวดคงสุขี กว่าใคร
โอ้โห ตายแล้วพวกคุณเอ้ยเกริ่นมาคำแรกนี่ก็มาแล้ว
คือดิฉันคิดไม่ถึงดิฉันจะให้เขาร้องลิเกก็นึกว่าจะพระเจ้าตรงพระเจ้าตาคุณจีบกรรมการเลยเหรอคะ
ใช้ได้ใช้ได้
แล้วคุณจีบคุณตรงเหน่งแล้วทำไมคุณมองข้ามดิฉันไป
นั่นน่ะสิ
เขาขอให้กดคะแนนค่ะพี่เขาไม่ได้จีบแบบว่า
อ๋อเหรอ
ค่ะค่ะ
แต่แบบนี้เนี่ยมองหน้าไม่ได้เลยนะพี่
ไม่ได้
มองหน้าปุ๊บเสียตังค์เลยต้องมองเข่าอย่างเดียวเลย มองพอกราบปุ๊บมองหน้าปุ๊บไปแล้ว
อยากฟังแล้วครับตอนนี้
ฟังเพลงกันดีกว่านะคะ
ร้องเพลงอะไรดีครับวันนี้
รักที่อยากลืมครับ
รักที่อยากลืมเอาล่ะพร้อมไหมครับ
พร้อม
ขวดครับอ้าวเชิญประจำที่ได้เลยครับ
ริดปลิวเคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร อาบรักที่ ผิดหวัง ในตัวเธอ ร้ ทุกข์ กับผืนทราย ที่เผลอใจ ไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเมื่อ พอรักเธอเพียงข้างเดียว หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต
ทำไมเขาไม่ร้องเพลงที่เขาถนัดน่ะ
มันเหมือนกับฝืนมันยังฝืนๆอยู่ใช่ไหมครับเหมือนกับการ
คือเมื่อกี้พอร้องลิเกมามันคือตึงโป๊ะ
ใช่ คนละ
ทำไมเขาไม่
เลือกเพลงผิดเลือกเพลงผิด
ใช่
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับม่านเป็นเพียงแค่กติกาในการได้ร้องเพลงต่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นฟังเพลงอย่างมีความสุขนะครับ ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเลยครับ คนต่อไปเลยครับมาเป็นสาวน้อยครับต่อไปเป็นสาวน้อยผู้สดใสจะมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงบอกเลยเมื่อกี้แอบเห็นการแต่งตัวของเธอน่ารักมากเลยทีเดียวครับต้องมีรอยยิ้มแน่นอนครับคุณผู้ชมครับพบกับน้องวิกกี้พัฒสุรางครับเชิญครับ โอ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กไม่น่าจะใช่เด็กแล้วล่ะนะ แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมแล้วก็คณะกรรมการเลยครับ
ค่ะชื่อวิกกี้นะคะพัฒสุรางพาสุขเสงี่ยมค่ะอายุ33ค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะแล้วก็ช่วยคุณแม่ทำธุรกิจแล้วก็ รับจ้างร้องเพลงอิสระค่ะ
รับจ้างร้องเพลงอิสระ
แล้ววันนี้วิกกี้มาร้องเพลงอะไรครับ
วิหกเหินลมค่ะ
ไปชอบ
น่ารักหน่อยค่ะ
จุกรูจิ๊บใช่ปะ
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้ยินคนมาร้องเพลงแนวนี้ในเวทีเพลงเอกไหมครับใช่ไหมครับ
สบายๆนะครับทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้ครับเชิญประจำที่ได้เลย
สู้ๆครับ
แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนา ฉันคงเริงรา ลอยลม ขอเพียงเชยชม ดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้า สุขาวดี แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้า คงเพลินเหินลอยละลิ้วล่องลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดีชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสน แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดีชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่เย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสน ขอบคุณค่ะ
ฟังเหมือนร้องสนุกเหมือนร้องง่ายๆแต่จริงๆมันร้องยากเพราะว่ามันโทนมันอยู่ head หมดคีย์มันอยู่บนหมดเลย
แล้วก็ลมยาวมากเลยค่ะ
ใช่ซึ่งสำหรับผมแล้วผมชอบครับแต่เรื่องร้องเรื่อง head tone นี้พี่ต้นเหน่งครับเป็นไงบ้างครับ
ในเรื่องการใช้ head tone หรือว่าช่วงเสียงสูงไม่ติดเลยไม่มีปัญหานะคะ อารมณ์เพลงสื่อสารได้ถูกต้องไม่มีที่ติอะไรสำหรับพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นเพลงที่ไม่น่าเชื่อว่า มันสามารถทำให้เราสนุกได้ทั้งที่เราก็ไม่เข้าใจเนื้อนะแต่จำได้ว่าตอนนั้นที่ร้องเนี่ยร้องด้วยความรู้สึกว่ามันสนุกดีที่ได้ทำท่าแบบจิ๊บจุกรูจุกูจิ๊บเงี้ยซึ่งน้องทำให้พี่ย้อนกลับไปนึกถึงอดีตนั่นหมายความว่าน้องตีโจทย์ของการร้องเพลงนี้แล้วสนุกแต่อย่าลืมนะนี่คือเพลงเอกเพราะฉะนั้น สำหรับพี่เพลงเอกน่าจะมีทั้ง ภาพและเสียง ไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นในเพลงนี้มันมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยเพราะว่าพอเราร้องเพลงเร็วแล้วเรา move ไปด้วยและเราโฟกัสที่การแสดงมันทำให้การร้องเพลงของเราไม่นิ่งเท่าที่ควรค่ะ
ก็เสริมต่อจากพี่แหม่มนะครับ ก็รู้สึกเหมือนกันว่าการร้องเมื่อกี้นี้ของวิกกี้สิ่งที่เราสัมผัสได้ที่พี่รู้สึกคือการ entertain คือดูแล้วสนุก แต่ในเรื่องของมุมการเป็นนักร้องจริงๆ ตรงนี้อาจจะยัง ไม่ดีเท่าที่ควร
ขอบคุณกรรมการทั้ง4ท่านครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับงั้นเรามาตัดสินกันนะครับวิกกี้ พี่ก้องครับ
สำหรับผม ขอว่ายังไม่ให้ผ่านดีกว่านะครับ
สำหรับพี่ เราดูกันเพลงนี้นะคะ พี่ให้ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไป1ผ่านแล้วนะครับเอาละ ขาดอีก2นะครับ
สำหรับพี่และ เฝ้าดูการพัฒนาในเพลงอื่นๆนะครับ วันนี้พี่ให้ผ่านครับ
ผ่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
2ผ่านแล้วนะครับ จะเข้าสู่รอบต่อไปก็ต่อเมื่อต้องได้อีก1ผ่าน
คุณแหม่มครับ
หากไม่ได้อีก1ผ่านนั้นหมายความว่า คุณวิกกี้ ตกรอบทันที ขอโชคดีนะครับ เชิญพี่แหม่มครับ
วิกกี้รู้ตัวว่าวันนี้หนูต้องการแสดงอะไรนะคะ ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยสำหรับการนำเสนอนี่คือความสนุกในหลายๆเพลงที่เราฟังมานะคะหนูเลือกเพลงที่ทำให้พวกพี่เบิกบานแต่หนูลืมไปว่านี่คือรายการเพลงเอกมันต้องครบ ต้องขออนุญาตให้ไม่ผ่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นหมายความว่าไม่ผ่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ถือว่าโอกาสหน้ากลับมาอีกนะคะขอบคุณมากครับสู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเขาก็มีศักยภาพนะพี่คือเขา ใช่อ่ะเป็นเพลงสนุกอ่ะ
เข้าใจไงก็เนี่ยเรา สองภาคอะใช่ไหมคือภาคสนุกสนุกอะก็เต้นกับเขาตลอดอะแต่พอแบบ
เข้าใจครับ เข้าใจ
พอฟังร้องอย่างเดียวก็ยังเฉยๆนะ
เข้าใจเข้าใจมุมพี่
เฉยๆใช่ใช่
เฉยๆ